ครับผมก็ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามอะเช้าๆ กาแฟสักแก้วหนึ่งนะ ที่ทุ่งทานตะวันน้อยๆนะริมคลองของแฟลต6นี่แหละฮะ เราจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยแล้วก็ ฟังเสียงของธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา เป็นไง เสียงนก ยามเช้าเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับผมยามเช้าๆก็ กาแฟสักแก้วนะ ท่ามกลางธรรมชาติที่ สวยงามแล้วก็ มีเสียงนกเสียง ธรรมชาติที่แบบ ฟังแล้วมันชื่นใจฮะนะ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายที่ดีฮะนะ อยู่กับธรรมชาติเนี่ย จิตใจเราก็สบายด้วย ก็ปราศจาก เสียงที่มัน ถือว่าเป็นมลพิษนะ อากาศ ที่ไร้ฝุ่นนะไร้พวก สารเคมีต่างๆนะควันพิษต่างๆนี่แหละ ธรรมชาติที่สวยของ ที่บริเวณแฟลต6ของเรานะ เนี่ยจิบกาแฟท่ามกลางดอกไม้สวยๆนะ หลากหลายสีสัน ไม่ว่าจะเป็นดอกบานชื่นดอก ทานตะวันเม็กซิโกดอกทานตะวัน ของเราเนี่ย สวยๆเนี่ย เห็นแล้วมันชื่นใจฮะนะ สวยงามฮะช่วงนี้นะ ดอกทานตะวันที่ ปลูกไว้ริมคลองเนี่ย เวลาเขาบานบานพร้อมกันนะสวยงามฮะ สวยสุดๆนะสวยสุดๆนี่แหละธรรมชาติ สวยงามฮะเนี่ยเห็นไหม ดอกไม้สีสวยๆ
นี่ยังนึกว่าดอกไม้ใครวะเนี่ย
ของเทพมิตรเขาปลูกไว้นะ นวตีสมมิตรนะหรือว่าเทพมิตรนะเขาเรียกกันเทพมิตรเนี่ย ปลูกไม้สวยๆไว้เนี่ย
นี่ก็ปลูกเอง
ต้องดูแลตลอด ก็ใช้เวลาในการปลูกประมาณสัก30 วันนะก็จะเห็นดอกนะ30 วัน 40 วันช่วงนี้ฮะสีสวย ก็ถือว่าเป็น ที่หลายๆคนชอบฮะ มาชื่นชมแวะผ่านมาก็เก็บภาพสวยๆ ก็ นั่นเลยก็นี่แหละชอบมา ดื่มกาแฟยามเช้าอย่างเงี้ยนะทุกเช้า กับบรรยากาศแบบนี้ สุดๆจริงๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นั่นแหละก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ